สวัสดีครับ วันนี้ผมกับเพื่อนกำลังจะไปถ่ายคลิปเอาชีวิตรอดในป่าหนึ่งร้อยวันกัน แต่เราดันไปสาบานกับศาลอะไรบางอย่างทำให้ค่ำคืนนี้ของพวกเรากลายเป็นฝันร้ายตลอดกาลจะมีเรื่องหลอนอะไรบ้างนั้นฝากทุกคนช่วยกดไลค์คลิปนี้คนละหนึ่งไลค์แล้วไปดูกันเลยครับ
สวัสดีครับ Official
ชึบชึบชึบใกล้ถึงบ้านแล้วตรงไปแล้วก็เลี้ยวขวาภายในสาม สอง หนึ่งเลี้ยวขวาชึบกดกิ่ง บ้านเคียะสุดหล่อสุดเท่มันตั้งอะไรของมันวะเนี่ยเคียะเพื่อน
หืม หืม โอ้ว่าไง
มาเปิดปลาทูให้หน่อย
เอาปลาทูได้เลยเปิดพาทูอะไร
เปิด เปิดเปิดประตูเปิดประตู เปิดแล้วเนี่ยเอ้าเอาละเอ้ยอย่า
เอาปิดละ
เอาละ
เอาก็เปิดเองได้ดิ
วันนี้ฉันมีเรื่องจะมาบอกนายว่าวันนี้เราจะถ่ายคลิปอะไรกันดีอ่ะเพื่อนวันนี้เราจะไม่มีคลิปลงนะเว้ย
โอ้ไม่รู้เหมือนกันว่ะแบบฉันนั่งเช็คคอมเมนต์แล้วเขาก็ไม่มีกระแสเลยนะเอ้ยแต่
อะไรไหน
ฉันเห็นเม้นต์หนึ่งนะ
ไหนไหนเม้นเม้นเขียนว่าอะไรอ่ะ
นี่นี่ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บนี่
ไหนดูดิเขียนอะไรเนี่ย ถ้าสมมุติว่าถ้าพวกพี่ไปเอาชีวิตรอดในป่าร้างหนึ่งร้อยวันผมจะโดเนทให้พี่แสนหนึ่ง
ใช่อันนี้น่าสนใจมากเลย
เฮ้ย ฉันว่าคอมเมนต์นี้ก็ก็น่าสนใจแต่ว่ามันจะเป็นเรื่องจริงเหรอวะคิดว่า
เอ้ยแต่น้องคนนี้เขาเป็นคนที่โดเนทให้เราอาทิตย์ละห้าพันเลยนะ
เออว่ะอาทิตย์ละห้าพันเราโหยเรามีกินพ่อเขาเหมือนกันนะเนี่ยแต่เขาให้เราแสนหนึ่งแสดงว่าเขาไม่แน่เขาไม่เชื่อใจแน่นอนว่าไอคลิปผีที่เราทำเนี่ยเป็นเรื่องจริงเว้ย
ใช่ ก็เป็นไปได้เขาว่า
งั้นเอางี้ไหม ฉันมีแผนอยู่ฉันเจอป่าร้างที่หนึ่งที่ว่าเราอาจจะอาจจะเหมาะกับสำหรับเราไปตั้งแคมป์เพราะว่าคนก็ไม่ค่อยผ่านไปผ่านมาและก็ไม่มีศาลเจ้าศาลหนึ่งเป็นศาลเล็กๆอะไรสักอย่างนี่แหละถ้าเราไปสาบานต่อหน้าศาลแล้วเราถ่ายคลิปเนี่ยฉันคิดว่ามันทำให้ยอดวิวเราอาจจะเพิ่มขึ้นก็ได้นะเว้ยลองไปดูวะ
อ่ะ สารที่ไหน
มันเป็นศาลแบบศาลไทยอะไรวะสักอย่างฉันจำไม่ได้จำไม่ได้เหมือนกันฉันมันอยู่ในป่าเราไปดูปะล่ะ
ไปดิไปดิ
โอเคไปงั้นก็ไปวันนี้เลย ไหนก็ตกเย็นพอดีเพื่อนไปถึงน่าจะมันค่ำพอดีแล้วก็เราก็ไปถ่ายคลิปพอดี
เดี๋ยว จะไปจะไปวันนี้เลยเหรอมันต้องเตรียมตัวอีกหลายวันไม่ใช่เหรอ
อ๋อก็ก็ได้ก็ได้
เดี๋ยวเรา เก็บของอีกนู่นอีก
เลิกไปที่หน้าปะล่ะเดี๋ยวฉันไปเตรียมสถานที่ไปดูอะไรก่อนก็ได้
ได้
โอเคงั้นเจอกันเดี๋ยวมาแป๊บนึงขอไปซื้อของก่อนไปซื้อเบ็ดตกปลาอะไรด้วยเผื่อเอาไปตกปลากัน
เจอกัน เออ ซื้อเต็นท์ด้วย
เอาล่ะโอ้ยตื่นเต้นชะมัดเลยว่าจะเอาชีวิตรอดในป่าเลยวันนี้หนึ่งร้อยวัน โอเควิ่งเหมือนเดิมเลยตรงไปก็เลี้ยวขวาเหมือนเดิมโอ้ยเอา
เฮ้ย
เอาเตรียมรถแล้วเหรอเนี่ย
แน่นอนอยู่แล้วพร้อมแล้วในสุดวันนี้ก็มาถึงวันที่เราจะต้องไปผจญภัย
โอเคงั้นขึ้นรถไปกันเลยเพื่อน
ไปกันเลยว่าแต่ใช่ทางนี้ไหม
โอ้ฉันไม่รู้ว่านายตื่นเช้าตื่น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 ไวขนาดนี้เนี่ยใช่แล้วตรงไปเรื่อยๆแล้วก็เลี้ยวขวาเลี้ยวขวาอ่าตรงไปเลยตรงไปเลย
ฉันตื่นเต้นเลยดิ
เฮ้ยนั่นแหละ
ปึ๊บ
ตรงไปเลย ชึบโอเคเรียบร้อยอุ้ยแค่มีมีมีปลาในน้ำด้วยเพื่อนตกปลากินกันได้นะเนี่ย
ใช่แล้วเดี๋ยวเราตรงนี้แหละฉันว่าตรงนี้คือที่ที่ฉันคิดมาแล้วว่าตรงนี้ดีที่สุด
โอ้โห ถึงสักที เอ้ยเดินทางก็ต้องวันหนึ่งเอ้ยอันนี้คือมันน่าจะเป็นวันที่แปดแล้วป่ะที่เราเตรียมตัว
ใช่ครับเพื่อน
โอเคขอเตรียมกล้องกันเลยโอ้โหบรรยากาศฉันว่า
เราต้อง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 มาชุมชนด้วยให้เขารู้ว่าเราอยู่ตรงนี้แหละ
ดีเนี่ย โอเคได้ถ่ายเลยกันเนาะ หนึ่งสองสามชึบเรียบร้อย่
อะไรอะไร นี อัพลงชุมชนเลย
ได้มารูปหนึ่งอ่าแล้วก็ถ่ายต่อโอ้ยสวยมากเลยว่ะที่เนี่ยชาวิดีโออยู่สวัสดีสวัสดีคนดูหน่อยเร็ว
อ่ะเดี๋ยวสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับผมโอ้โห
โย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 
นี่คือแคมป์ของเรานะครับทุกคนครับที่เรากำลังจะถ่ายคลิปในวันนี้กันนะฮะมีเตียงเต็มไปหมดเลยนะผมแล้วก็จะมีแคมป์ครับอืมอย่างนี้นี่เองแล้วก็มีอ่าเป็นแม่น้ำนะผมริมธารนิดหน่อยนะครับที่เราสามารถจะสามารถจะแบบอ่าไป ชมแบบวิวหรือเอาน้ำแช่เอาเอาขาแช่น้ำอะไรอย่างนี้ได้หมดเลยนะฮะ ว้าวสวยมากเลยโอเคงั้นเดี๋ยวเราขออนุญาตไปตั้งไฟก่อนแล้วกันนะครับเพื่อที่จะทำอาหารมื้อเย็นในวันนี้นะฮะ ใช่ไหมเพื่อน
นี่ starter pack อยู่นี่ starter pack อยู่นี่
อ่าเดี๋ยวเราขออนุญาตไปก่อไฟกันก่อนแล้วกันนะครับ
เชิญครับ
โอเคฉันเอากล้องออกแล้วเรียบร้อยไปเพื่อนไปไหนมีอะไรบ้าง โอ้ก็มีขนมปังมีนี่นั่นให้โอเคเดี๋ยวฉันเอาพวกผักอะไรไปปลูกก่อนแล้วกันนะ
starter pack starter pack ได้ได้
ชื้อโอเคไป มานี่นี่ไงไก่มานี่จะไปไหนโอ้ยนี่ไก่ป่ามาด้วยว่ะคนนี้ไม่น่ามาต้องใช้มานี่มานี่มานี่จะไปไหนไปนึงถือมือไฟเออถือไฟมือซ้ายก่อนเลยชึบเรียบร้อยมานี่มานี่จะไปไหนเรียบร้อยไปได้อีกชิ้นหนึ่ง สองชิ้นก็คิดว่าน่าจะพอสำหรับค่ำคืนนี้เนี่ยแล้วก็ได้กระดูกมาเพิ่มนิดนึงแล้วก็เอากระดูกเนี่ยไปทำเป็นปุ๋ยก่อนเลยอ่าแล้วก็ปุ๋ยมาทำงี้ชึบ ชึบชึบอย่างนี้อ่าเพื่อที่จะมีข้าวกินด้วยในวันนี้แครอทก็เอาไปทำขนมปังก็ดี อย่าเพื่อน
ฉันเพิ่งรู้ว่าชีวิตของเราพอไม่มีไม่มีอินเทอร์เน็ตแล้วมันว่างขนาดนี้เหรอวะ
ทำไมนายจะเป็นลิงแล้วไง
ใช่แล้วฉันไม่ได้แตะโทรศัพท์
เออว่า โทรศัพท์สัญญาณมันก็ไม่มีใช่ไหมโอเคตามตามนั้นโอเคเดี๋ยวเราจะทำการ
ใช่
นี่เลยย่างไก่ก่อนเลยเพื่อน เอ้ยเดี๋ยวคืนนี้เรามีอะไรกินแล้วแล้วก็ฉันจะไปหาอะไรเล่นด้วยในตอนเช้าโอเคปะเพื่อถ่ายคลิปกัน
อืม โอเค
ได้เลยโอ้ย
แล้ววันเลยเหรอ
ใช่แล้วทนหน่อยเพื่อนแสนนึงนะเว้ย
โอ้อะไรวะ
คุ้มนะเว้ย ไปเพื่อนตามไปเร็วเดี๋ยวฉันจะไป วันนี้เราต้องเริ่มถ่ายคลิปกันแล้วนะเว้ยเรายังไม่ได้ถ่ายสักวันเลยเนี่ย
หุ้ยโคตรไกล
เดี๋ยวเราจะ โคตรไก่ตัวโคตรใหญ่เลยเพื่อนอาหารเย็นวันนี้เดี๋ยวฉันจะไป
อืมเดี๋ยว
ถ้าฉันจะไม่ผิดฉันเห็นในข่าวบอกว่ามันจะมีสาวเอ้ยจะมีสาวแล้วมีสาร
เฮ้ย
เออมีสารสารเพื่อสารอะไร
เฮ้ย
เจออะไร
ปลาอะไรวะ
เจออะไร
ปลาไหนปลาไหม
ไหน
อ๋อน่ะเนี่ย
ไปแล้วเพื่อนเดี๋ยวค่อยตกก็ได้มาเร็วเราไปศาลไปไปไปเราไปสาบานกับศาลเจ้าก่อน
โอ้
เพราะว่าถ้าเราสาบานกับศาลเจ้าด้วยไม่ทำให้ไก่อะไรวะเนี่ยติดเชื้ออ
ไก่ไก่ปลาลิว
ี ไก่ติดเชื้อถ้าจะผิดศาลเจ้ามันน่าอยู่บนภูเขามาเพื่อนบนบนเนี้ยเป็นศาลเจ้าเหมือนเป็นศาลเจ้าญี่ปุ่นอ่า
เนี่ย
ถ้าเราถ่ายคลิปสาบานใช่ไหมคนดูที่กำลังดูเราเขาก็จะเชื่อว่าเรานั้น
เรามาจริง
ใช่แล้วเรามาจริง
ไม่ได้ไม่ได้แบบจัดฉาก
เราไม่ได้โกหกใช่แล้วเราไม่จัดฉากแน่นอนไปเพื่อน เฮ้ยจะถึงกี่โมงวะเนี่ยนั่งไงเจอแล้ว นี่ไปเร็ว
อุ้ย
อุ้ยแค่มีแก่ด้วย
อุ้ยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ก็น่าอยู่เหมือนกันนะ
ไม่เอาเพื่อนบนเขามันอันตรายนะยุงเยอะด้วยบนเขาอะยุงยุงภูเขามันไม่เคยเห็นนะ
มีเหตุผล ก็อยู่เขา
นี่ไงเจอแล้วศาลนี่แหละที่ฉันบอกอะขึ้นไปเร็ว อ่าศาลนี่แหละโอเคงั้นเดี๋ยว เราพูดกันเลยพร้อมกันนะเพื่อนมามามาเร็ว
โอ้ย ได้
เดี๋ยวนายอยู่ข้างหน้ากล้องหน่อยฉันถ่ายไว้
ได้
หนึ่งสองสามเอาล่ะครับทุกคนเอาเป็นว่าคลิปในวันนี้ พวกเราจะเอาชีวิตรอดกันในป่าแน่นอนหนึ่งร้อยวันแต่สมมุติว่าถ้าทุกคนคิดว่าเราไม่ทำตามจริงอันนี้คือศาลเจ้าเป็นศาลเจ้าญี่ปุ่นของจริงเลยที่มีเสื้อกิโมโนอยู่ตรงนั้นด้วยเราจะทำการสาบานต่อหน้าศาลว่าเราจะอยู่ที่นี่ให้ครบหนึ่งร้อยวันถ้าไม่อยู่ครบหนึ่งร้อยวันขอให้ฟ้าผ่าเราและเราจะไม่รอดออกจากป่านะครับอันนี้คือคำสาบานแน่นอนใช่ไหมแกพูดแล้วเพื่อน
เหรอ ใช่ใช่ครับผมจะผมจะอยู่ที่นี่หนึ่งร้อยวันครับผม
ใช่แล้วนี่คือคำสาบานของเราถ้าสมมุติไม่ทำตามจริงไม่ทำตามครบหนึ่งร้อยวันจริงขอให้พวกเราไม่สามารถออกจากป่าได้แล้วก็มีฟ้าผ่าเราด้วยสัญญาเลยครับทุกคนสาบานด้วย
สารยาครับ
โอเคครับแล้วเพื่อนโอเคตามนี้นะเพื่อนนะโอเคปะ
โอเคแล้วกลับบ้านกันเลย
กลับไม่ได้เราสาบานกับศาลแล้วไอ้บ้าไปเพื่อนไปกลับบ้านไป
เราก็เราพูดเราพูดปลดไม่ได้หรอ
ไม่ได้เราต้องกลับบ้านไปเพื่อที่จะไปได้เงินหนึ่งแสนกลับบ้านแล้วก็เราจะไปล่าไก่ตัวเมื่อกี้มากินด้วยไปเร็วไปเร็ว
เออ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 
โอเคเพื่อนไก่ที่เราเตรียมวันนี้มันก็น่ากินเหมือนกันนะโอเคที่ถ่ายคลิปนะ
อุ้ยเฮ้ยไก่ผีไก่ผี
ไหนไม่ใช่ไก่ทั่วไปนี่แหละดูนี่ดูนี่เร็วๆดูไก่กันนี่ครับทุกคนครับตอนนี้เราได้ทำการวันแรกของพวกเรานะฮะอาจจะมันก็ไม่ใช่วันแรกหรอกเอาเป็นว่าวันที่สิบวันที่สิบแล้วนะครับผมตอนนี้เราก็ทำการทำอ่าเป็นไก่งวงที่ค่อนข้างจะอร่อยมากๆเลยนะครับทุกคนแต่ตอนนี้เดี๋ยว
เอาเหรอ หืม
เฮีย เฮียจะจะ
เออ
ไม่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 มีคนอยู่หลังหลังแคมป์เรา
เหนื่อย เฮ้ยใครอะ
นั่นน่ะเห็นปะน่ะไม่รู้เพื่อน
เฮ้ยใคร
เขากำลังมาทางนี้ด้วยเฮียไหนไหนคุยเขาดิ
เฮ้ยเออไอ I don't speak English
อ๋อ ใจเย็นก่อนใจเย็นก่อน ฉันก็เป็นคนแถวนี้แหละนะแต่แถวนี้เขาบอกว่าไม่มีคนไม่ใช่เหรอวะ
อ้าว นั่นดิเกาะนี่ไม่เกาะไม่มีคนนะ
เอาล่ะพวกเธอคงมาทำอะไรแถวนี้มันคงไม่ใช่เรื่องดีแน่นอนเอาเป็นว่าเอาสมุดเล่มนี้ไปอ่านให้ครบทุกอย่างแล้ว พวกนายจะปลอดภัย แล้วแล้ว
หมายความว่าไงแก๊ป
แล้วแล้วทำไมพวกเราต้องอ่านด้วยล่ะครับ อ่านไปเถอะไม่ต้องสงสัยถ้าไม่อยากตายกันแล้วก็
อุ้ย เออ
ก็
อ่านไป
มาทางนี้เพื่อนมานี่
เออเออครับ
งั้นขอบคุณมากเลยครับที่เป็นห่วงพวกเรา
ขอบคุณขอบคุณมากเลยครับ
ไปแล้ว
อุ้ยทำไมตรงตรงตรงหัวตรงหัวเขาเหมือนมีอะไรรูๆด้วยเขาโดนยิงหรอ
เอ้ยเป็นแผลเขาละมั้งอย่าไปสนใจเลยเพื่อนแต่ว่า
เออไฟมั้งไฟเลยไฟเลย
ทำไมอยู่แถวนี้มีคนด้วยเหรอวะแถวนี้ฉันว่ามันเป็นเกาะร้างที่ไม่คนมีเป็นป่าร้างด้วยแล้วก็เป็นเกาะด้วยมันไม่คนมีแต่เขาไม่ใช่คน
อาจจะมาแวะเดินเล่นเหมือนเราแหละแหมคนเรามนุษย์มีตั้งหลายล้านคน
จะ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 ใช่เหรอ โอเคงั้นฉันอ่านหนังสือก่อนแล้วกันนะที่เขาให้มา
ใช่ใช่เลยบ้าง อ่ะอ่านเลยเพื่อน
กฎข้อที่หนึ่ง หลังจากการตั้งแคมป์ให้หาไม้มาเพื่อไว้จำนวนหนึ่งเพื่อจะล้อมแคมป์ไว้ทำไว้เพื่ออะไรไว้กันพวกสัตว์และก็บางสิ่งบางอย่างเพื่อให้มันรู้ว่านี่เป็นเขตของคนอื่นเพราะฉะนั้นอย่าให้มี ช่องแม้จะเล็กน้อยก็ตามฉันว่างั้นน่ะ
เราต้องหาไม้จากไหน
โอเคช่วยทำตามกันก็ได้เพื่อนเขาอาจจะแอบมองเราหรืออยู่ก็ได้ถ้าเราไม่ทำตามเขาอาจจะมากระชากหัวแล้วแล้วบอกว่าทำไมไม่ทำก็ได้ไงเพื่อน
บู เออไปไม่ได้ไปไม่ได้เอาเอาขวาเลยเอาขวาเลยเพื่อนเอาขวาเลย
เอาเอาความมาความมาโอเคงั้นเดี๋ยวแยกกันหาไม้คนละสิบอันโอเคปะ
ไป โอเคโอเคโอเคไปไป
จะจะหาแถวๆนี้เอาเอาเพื่อน
จะพอเหรอ
เอาเอาลึกลึกๆนิดนึงนะเพราะว่าต้นไม้แถวนี้มันใหญ่พยายามเอาลึกๆไปหาลึกๆในป่านิดนึงเพราะว่าต้นไม้ในป่ามันเล็ก
โอเคโอเคโอเค
เจอกัน โอ้ยไก่ก็จะได้กินอยู่แล้วแม่งแถมต้องมาหาไม้อีกโอเค ชึบโอเคครบแล้วสิบอันได้มาแล้วโอเคต่อไปก็ไปหาเคียวยะคุงต่อเลยโอ้ยทำไมต้องทำอะไรแบบนี้ด้วยวะเนี่ยชึบเอาล่ะเฮ้ย เดี๋ยวนะเคีย
มาแล้วมาแล้ว
ได้แอบกินไก่ของฉันเลยทำไมไม่กินของตัวเองอ่ะของเนี่ยก็กินนี่กินแต่ของฉันและของตัวเองเลยเหรอ
ว่า อือหือ นี่ฉันฉันฉันเพิ่งกลับมาไอ้ลุงนั้นเปล่า
เอา เออว่ะแม่งแม่งกินไก่ของเราได้เลยฉัน
เฮ้ยลุงมันแผนวะ
จะบอกแล้วว่าลุงมันแอบดูเราอยู่เพื่อนแต่ว่าช่างเถอะเราเอาไม้เนี่ย กันแคมป์เราก่อนก็ได้ก่อนที่ จะมีสัตว์ร้ายหรืออะไรเข้ามาเพื่อนมาเร็วมามามา
เราต้องทำเป็นรั้วหรือเปล่า
ใช่ต้องทำเป็นรั้วด้วยไป ทำในกล่องค้ำเนี่ยมาโอเคเอาไม้มาใส่เลย
นายไปรูปเป็นไหม
แปลเป็นอยู่ โอเควาง ชึบโอเคเพื่อนฉันว่าแค่นี้ก็น่าจะปลอดภัยแล้วป่ะสำหรับแคมป์เรา
เราจะเราเราจะเราจะอยู่จริงเหรอวะรู้สึกมันแปลกๆหมดเลยวะ
ต้องต้อง ต้องอยู่นะเพื่อนไม่อยู่ก็ไม่ได้นะเว้ยเราจะออกจากป่านึกไม่ได้ถึงจะเราจะเจอคนโรคจิตไปกี้ก็ตามมันทำให้ฉันอยากออกจากป่านี้ที่สุดแต่เราออกไม่ได้เราสาบานไปแล้ว
แต่ว่าถ้าเราทำตามทั้งหมดแล้วมันเขาช่วยเราเขาก็เป็นคนดีนะ
เออก็จริงนะแต่ว่ามันก็ไม่มันก็ไม่ได้มีกฎอะไรแปลกๆนะเพื่อนมันก็เป็นกฎที่แบบว่าเราควรทำตามเขาอะ
มันแบบให้เราระวังตัวอะไรอย่างเงี้ย
อ่าหน้าต่อไปก่อนข้อที่สอง ถ้าหากรู้สึกว่ามีใครกำลังมองอยู่นั้นพวกคุณไม่ได้คิดไปเองมีบางสิ่งกำลังมองคุณอยู่สักที่ให้เข้าไปหลบภายในแคมป์และเงียบที่สุดไม่ว่าสิ่งนั้นจะเป็นอะไรอย่าให้มันได้ยินเสียง เขาว่าไงนะ ฉันรู้สึกว่ามีใครมองไหมวะก็ไม่มีนะเว้ยมี
ทำไม ไม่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 มีนะ
มีแต่ไก่ที่เราอยากกินอ่ะ เออ กิกิคิวยะ ไก่หายไปต่อหน้าฉันเลยพี่เกียตรงนี้เลย
อืม ไม่ใช่อะไรกินหมดเหรอ
มันมันไม่ได้กินหมดจริงๆนะเว้ยเพื่อนมันหายไปต่อหน้าเลยไม่ใช่เห็นนะแบบตุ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 บ โอเคฉันรู้แล้วว่านายไม่ได้ไปจริงด้วยโอเคงั้นเราจะทำการเข้าไปในบ้านแคมป์กันแล้วก็นายนี่ไป
เย
โอ้ยฉันเหลือไม้อยู่สี่สิบอันเนอะโอ้ยนาปลาไปกินไหมเพื่อนโอเค
ฉันจะไม่ฉันจะฉันฉันไม่หิวนะ
ฉันว่าที่นี่แม่งหลอนแล้วว่ะอยู่ๆก็ไก่หายแล้วก็อยู่มีลุงแปลกๆมาทำอะไรกับเราก็ไม่แบบมาพูดมาสมุดโยนสมุดให้เราโอเคเดี๋ยวฉันอ่านหน้าต่อไปกัน
เอาเอาเอางี้ไหม
อะ
เรากลับไปโดนฟ้าผ่าสักหน่อยไม่เป็นไรหรอก
โอ้ยไม่เอาฉันไม่อยากเป็นเดอะแฟตตอนนี้เมื่อนมันตายนะเว้ย เฮ้ยโอเคอันที่สามก่อนกฎข้อที่สามเขียนว่าห้ามออกจากเขตที่พวกคุณล้อมไว้ในช่วงกลางดึก แม้จะมีเหตุผลอะไรก็ตามให้ทนให้ได้จนถึงเช้าจึงจะสามารถออกจากเขตไปได้ถ้าหากออกไป มันจะตามล่าคุณอย่างแน่นอน น่ากลัวกว่าเดิมอีกแม่งอะไรวะเนี่ย
หมายความว่าไงวะ
แล้วอย่างนี้อุ้ยเดี๋ยวฉันลืมถ่ายคลิปเลย
เฮ้ย
โอเคทุกคนครับตอนนี้นะครับเราได้ทำการเจอลุงแปลกๆคนหนึ่งเดี๋ยวเราจะทำการเอารูปให้ดูโอเคครับเดี๋ยวนายถือรูปนี้โอเคนายถือรูปนี้นายถือรูปนี้เร็วถ่ายรูปนี้
โอเคโอเค
ถือไว้ถือไว้เดี๋ยวจะให้คนดูดู อ่ะท่านผู้ชมครับนี่คือรูปที่เราบังเอิญถ่ายได้นะครับเป็นลุงแปลกๆปริศนาคนหนึ่งที่ให้สมุดอะไรกับเรามาไม่รู้ที่มีกฎเขียนประมาณว่าห้ามเราออกจากเขตแคมป์พวกนี้เด็ดขาดเลยไม่งั้นมันจะมีอะไรบางอย่างตามล่าเราในตอนคืน
เขาเขาบอกให้พวกเราทำ แบบนี้ไว้อาจจะไม่ได้ถ่ายภายนอกแล้วทุกคนดูนะครับ
ใช่แล้ว ใช่แล้วเพราะว่าพอเราเพิ่งตื่นเต้นนะครับแล้วเราก็เขาบอกว่าให้เราทำรั้วแบบนี้ไว้และห้ามออกจากรั้วเดี๋ยวนี้เป็นเด็ดขาดไม่งั้นจะมีอะไรบางอย่างตามล่าเราแล้วก็มีเสียงหมาหอนแบบนี้นะครับได้ยินไหมฮะ
มันเริ่มอันตรายแล้ว
ใช่ครับเราทำการ
แถวนี้มีหมาด้วยเนี่ย
จะหมาป่าเพื่อนเข้าห้องเลยเพื่อนไปเร็ว โอเค
กระโดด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 
ฉันว่าเรารีบนอนดีกว่าวะ
เจอเจอตอนเช้าเจอตอนเช้า
โอเคครับเดี๋ยวเรา เสียงใครเดิน เสียงใครเดิน โอเครับฝันดีครับ ให้เดินวะ โอเคเดี๋ยวฉันวางใบไม้ก่อนเลยชึบชึบให้มันแบบว่าให้มันแบบ
แต่
อุ่นขึ้นนิดนึงอะไร
มันก็ผ่านมาสักพักแล้วนะเพื่อนฉันไม่เห็นมีใครมองอะไรเลยหรือเราแค่มันก็แกล้งเราวะ
แต่ว่าฉันรู้สึกฉันรู้สึกตลอดเวลาเลยว่าว่ามีคนกำลังมองเราอยู่อะ
หรอ
เออใช่ฉันรู้สึกตลอดเวลาเลยแบบมันมันหลอนนะเว้ยเพื่อนจะบอกก่อนเลยหรือว่าฉันคิดเองก็ไม่รู้นะแต่ว่าเดี๋ยวแก แต่ว่าแบบว่าบ้านต้นไม้นี่เราห้ามอยู่ตอนคืนปะเพราะว่ามันออกมันออกมันมันออกนอกรั้วใช่ปะโอ้ยหล่นอะ
อ่ะ โอ้ก็ใช่ มันออกเขตใช่ว้าย
โอ้ยเจ็บแม่งเออเจ็บ เฮ้ยมันออกนอกรั้วจริง เฮ้ยมีคนกำลังมองเราอยู่มีคนมองเรา
ไหนไหน
ฉันเห็น เจอตรงตรงนั้นน่ะมันหลบไปแล้วเมื่อกี้ฉันเห็นอยู่ แต่ว่าฉันมองไม่เห็นอ่ะมันมันอยู่ในเงามืดๆอ่ะ
ไหน ฉันฉันซื้อกล้องมาซื้อกล้องมา
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วแต่ฉันเห็นจริงๆด้วยเมื่อกี้
ไหนโกกปะเนี่ย
อุ้ยหลอนมาเพื่อนโอเคเรารีบสร้างบ้านก่อนที่มันจะตกดึกดีกว่าแล้วก็จะได้เอ่อกลับเข้าไปข้างในแคมป์โอ้ยเอาล่ะเดี๋ยวนายเดี๋ยวฉันรีวิวบ้านต้นไม้ก่อน
ฉันวางรู้ก่อนปึ๊บปึ๊บ โอเค
โอเคครับทุกคนครับอันนี้คือบ้านต้นไม้ของเรานะฮะที่เรากำลังจะจะอยู่กันในตอนเช้าเท่านั้นนะครับเพราะว่าตอนกลางคืนเนี่ยมันมีกฎข้อนึงเขียนว่าให้เราอยู่ภายในรั้วอ่าหรือว่าในแคมป์เท่านั้นนะครับแล้วก็เมื่อกี้ผมเจอใครบางคนกำลังมองเราอยู่ตรงนั้นนะครับแต่ว่า ไม่แน่ใจว่าเป็นคนหรือเปล่านะครับตอนนี้เราทำการหลอนมากเราจะลงไปข้างล่างเพื่อไปหาอะไรกินแล้วก็รีบเข้าแคมป์นอนกันดีกว่านะครับ
เราแค่ทำหน้าที่ครบหนึ่งร้อยวันแล้วเราจะกลับบ้านกันแล้ว
เอ้ย ใช่แล้วน่ากลัวไม่น่าสาบานอะไรแบบนี้เลยวะ โอเคเตรียมของเรียบร้อยขนมปังที่เน่าแล้วปะเนี่ยเคียเมื่อต้นไม้เราเสร็จแล้วเนาะเฮ้ยเคียนั่นใครอะผีโบเพื่อน โอ้ยสวัสดีครับ อ้าวสวัสดีครับ สวัสดีครับ คุณเป็นใครน่ะ ผมชื่อสมหมายแม่ชื่อสมศักดิ์พ่อชื่อสมศรีครับ
โอ้สมัยสมัยสมศรี
อ้าวเดี๋ยวพี่จัว พี่จะไปบอกชื่อเขาทำไมเนี่ย สวัสดีครับ อ๋อพอดีว่าผมก็มาถ่ายคลิปเหมือนกันนะครับมาเอาชีวิตรอดเหมือนกันเอ่อพวกคุณคงสนใจร่วมแจมกับพวกเราไหมครับ
เออเข้ามาข้างในก่อนครับ
ตอนนี้คงไม่ได้ตอนนี้คงไม่ได้ครับ อ๋อผมไม่เข้าไปหรอกนะครับบ้านบ้านของพวกคุณมันเป็นพื้นที่ส่วนบุคคลพวกคุณถ้าอยากถ่ายออกมาข้างนอกตอนนี้ได้ไหมครับผมอยากถ่ายด้วยเลย
เออ มันมันมัน
แต่เราออกตอนนี้ไม่ได้ครับข้างนอกอ่ะ
ใช่ครับ
จะขี้งกอะไรกันนักกันหนาก็แค่คอนเทนต์เอาชีวิตรอดเองมันก็ใครๆก็ทำได้แหละนะโอ้ยจะไปที่อื่นก็ได้เอ้ยแต่คุณคุณอ่านสมุดเล่มนี้ก่อนไหมครับ
เออมัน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 อันตรายนะครับ
สมุดเล่มนี้คุณคุณอ่านก่อนนะครับนี่ครับผม ไม่ครับผมไม่อ่านนะผมไปแล้ว โชคดีครับเฮียแต่ว่าถ้าเขาไม่อ่านสมุดเล่มนี้เขาเขาจะซวยไหมวะเพื่อน
มันมันมันจะเป็นอันตรายเพราะเรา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 ควรตามไปไหมเราควรตามไปเพื่อนเราไงดี
โอ้ยจะว่าไม่ใช่ตอนนี้เพื่อนเราต้องรอตอนเช้าก่อนว่า แต่อย่าลืมดิมันมีกฎอยู่นะว่าเราห้ามออกจากรั้วตรงนี้เด็ดขาดเลย
แต่เราจะปล่อยเขาไปเออ
ไม่รู้ว่ะเพื่อนถ้าว่าเราต้องคงปล่อยไปก่อนอ่ะเขาคงรอดถึงเช้าแหละตอนเช้าเราเข้าไปเข้าไปบอกเขาแล้วกันว่ามันมีอะไรบ้างแล้วกันเนาะ
โอเคมัง
เฮ้ย โอ้ยขอให้เขารอดปลอดภัยนะครับพาคุ้มครองโอเคครับทุกคนครับเดี๋ยวผมจะทำการวางเตียงตรงนี้ที่ผมเพิ่งไปทำมานะผมได้ทำเอาเตียงเนี่ยมาจากการที่ผมเอาขนแกะกับไม้โอ๊กแถวนี้แล้วก็ย้อมสีนิดนึงกลายเป็นเตียงแบบนี้เลยชึบนี่ไงเพื่อจะแบบว่าบ้านต้นไม้ของเราจะได้แบบว่ามีเตียงอะไรประมาณนี้ครับทุกคน โอเคคัดก่อนชึบเรียบร้อย ชึบ ขียะนายเดินไปเดินมาทำไมเนี่ยทำไมนายไม่ถ่ายคลิปฉันเนี่ยกระวนกระวายอะไรเพื่อน
ไอ้จิ๊กฉันกลัวเขาจะเป็นไรนี่มันมันสักพักแล้วนะเขาไม่กลับมาเลยอ่ะ
เอาไงดีวะงั้นเอางี้ก็ได้ เราลองตามเขาไปดูปะล่ะ
เออลองไปดูก็ชีวิตคนกับสมุดอะไรมันเราควรช่วยมากกว่ากันวะ
โอ้ว่าฉันว่าอย่างไรถ้าว่าทำความดีผีน่าจะคุ้มเพื่อนใช่ปะ
โอเคไป
คนดีผีคุ้มที่เขาเรียกกันโอเคงั้น
เข้าไปฝั่งนี้เข้าไปฝั่งนี้ปะ
โอ้ ยโอ้ยขนลุกเลยว่าเหมือนมีใครมองอยู่เลยอ่ะเออใช่ฝั่งนั้นแหละไปเดินไปก่อนก็ได้
โอเคโอเคโอเค
ลาก่อนนะแคมป์เดี๋ยวฉันกลับมา เฮ้ย
คน
อุ้ยอย่าเดินเร็วสิเพื่อนอันตรายนะเว้ยลองสิงเสือราสิงสาราสัตว์ด้วยเพื่อนแต่นี่มันน่ากลัว
เออวะ
ไป
คน
โอ้ยแล้วฝนมาตกอะไรตอนนี้วะเนี่ย
ฝนตกเพื่อน ทำไมบรรยากาศไม่เป็นใจเลยวะ
ใช่ดิ เฮ้ยเคียจะเจอแคมป์ไฟข้างหน้าปะ
ไหนไหน
ใช่ว่าอันนี้แหละเพื่อนถึงแล้ว
คุณ
คุณครับ คือผมจะมาเตะ
คุณ
ชิบหายแล้วเพื่อนอะไรวะเนี่ย เขาเป็นไรอ่ะ
คุณ
เคียเขาเป็นไรอ่ะคุณครับ
มันเดี๋ยว
โอ้ยเขาว่าฉันว่าเขาไม่น่ารอดแล้วเพื่อนโอเคงั้นฉันว่าเรารีบกลับกันดีกว่าวะเฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
เรา โอ้เราเราเออเสียงทำพื้นสั่นวะ
เสียงอะไรอ่ะ ใช่ไหมรู้เสียงอะไรอ่ะ
เสียงอะไรวะ
ไม่รู้เฮ้ยเกียร์อะไรอ่ะเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย อามี่ ไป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 ตัวอะไรวะ
กลับเพื่อนกลับเร็วกลับเร็วกลับเร็ว
ไปไหนกลับไปไหนกลับไปไหนกลับไปไหน
กลับกลับไปที่แคมป์ตัวอะไรวะเนี่ยเพื่อนตัวอะไรอ่ะ
ไปไปก่อนไปก่อนไปก่อน
เฮ้ย ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยวิ่งวิ่งเข้าป่าไปเลยวิ่งเข้าป่าไปเลยวิ่งเข้าป่าไปเลย
เดี๋ยว เราเราจะไม่หลงเหรอวะ
เราพยายามวิ่งตามเดิมเราเราเรามาจากทางไหนวะเราตามรอยน้ำปะ
ต้นน้ำต้นน้ำต้นน้ำตามน้ำตามน้ำไป
ต้นน้ำใช่ไหมโอเค ตามไปน้ำไป อุ้ยสะดุ้งเลยว่าตัวบ้าเลยเพื่อน หรือว่ามันคือมันคืออย่างหนึ่งที่เขาบอกว่าเราห้ามออกจากแคมป์เด็ดขาดเลยเพราะว่ามันจะมีไอ้หมอนี่มันไล่ตามเราปะวะไอ้บ้าเมื่อกี้
เป็นไม่ได้วะ
โอ้ลืมถ่ายคลิปเลยว่ะเมื่อกี้แม่งตกใจเกิน
จะมีใครเชื่อว่าถ้าเราไม่มีคลิปเนี่ย
หรือ ใช่แล้วใครจะเชื่อเราว่าว่ามีคนตายแล้วก็มีไอ้นี่ด้วยอุ้ยอยากกลับบ้านแล้วว่ะเพื่อนยังกลับไม่ได้อ่ะ
เจอฉันก็จะกลับแล้ว
เราไม่น่าเราไม่น่าสาบานไว้เลยว่ะ
อย่าเราหลงป่าปะวะ
ไม่หลงไม่หลงแค่ขึ้นภูเขาไป โอเคเดี๋ยวขอเช็คตรงนี้ก่อนก็ไม่มีอะไรพังโอเครั้วกำลังดีรั้วเรากำลังดีอยู่
แต่ไม่กลับบ้านอยู่ว่ะ
เอ้ยวันนี้ ทนหน่อยเพื่อนวันที่เจ็ดสิบแล้วว่าทนหน่อยทนหน่อย
นี่นี่นายเราอยู่กับไอ้ตัวแบบนั้นจริงเหรอนี่ผ่านมานี่ผ่านมาอีกยี่สิบวันแล้วด้วย
แต่ว่า <coughs> ทนหน่อยทนหน่อยแต่ว่าแคมป์เรามันแบบ มันผุพังไปหมดแล้วว่ะดูดิฉันว่าต้องซ่อมแคมป์แล้วเนี่ยเอ้ยเอ้ยลืมลืมอ่านสมุดเลย
โอ้ย โอ้ว่าเออ
กฎข้อที่สี่เขียนว่า
มันมีทางหนีไหม
ถ้าหากพวกเห็นตัวมันแล้วพวกคุณคงจะหวาดกลัวมันใช่ไหมล่ะแต่มันมีวิธีกำจัดมันอยู่นะในป่าแห่งนี้จะมีหัวใจของมันซ่อนอยู่สักที่หนึ่งคุณก็แค่เพียงต้องหามันและทำลายหัวใจนั้นนั้นจะเป็นวิธีดับลมหายใจมันแต่เราดับลมหายใจไงอะเรามีแค่ดาบโง่ๆดาบหินนั่นนึงอะเพื่อนหรือว่าเราต้องทำดาบเพิ่มวะ
เออ ไม่รู้ อันนี้ไปจามเหรอ
เรามี gunpowder gunpowder ฉันว่าทำระเบิดได้นะเว้ย
เออเราจะหาจะนายทำเป็นเหรอ
เราทำระเบิดได้นะเว้ย แต่ว่าฉันจะฉันจะไปทำธนู
อ่ะ
เราต้องหาเอ้ยแยมุมเออว่าเรามีแยมุมนี่เราดาบไปหนึ่งก่อนเลยโอเคนายไปเอานายไปขุดทรายมาสี่สี่ก้อน
ยังไม่
มันเอาเยอะๆเลยไม่ใช่สี่ก้อนเอาสักสองสามสี่แบบสิบก้อนก็ได้ยังต่ำอ่ะ
โอเค โอเค
โอเคเราต้องหาเอาดาบมาเอาดาบมาขุดแยมุมก่อนเลย เอาดาบมาเรามีแยมุมเราสามารถทำธนูได้แยมุมมาหนึ่งสองสามแล้วก็ไม้เรามีในกล่องอยู่สี่สิบอันใช่ปะจำได้อยู่ เอามาสองอันทำเป็น stick ชึบอย่างนี้แล้วก็ชึบเอ้ยอันนี้เป็นตกปลาอย่างนี้ปะ
เรียบร้อยเพื่อน ให้จะไปล่าไก่มาให้กันจะไปล่าไก่ไหมนายจะได้มี
เออ เอาขนไก่ขนไก่ฉันไม่อยู่อ่ะขนไก่อ่ะ
ทำลูกธนู โอเค
โอเคเรียบร้อยฉันจะตูนไปแล้วเพื่อนต่อไปขนไก่มีอยู่ประมาณสิบเอ็ดอัน โอเค
อ่ะ
เรามีเนื้อไก่เอามากินด้วยครับเป็นอยู่ต่อไป
ลูกธนูครับเป็นไหม
ฝนตกอีกแล้วว่าตกอะไรทั้งวันทั้งคืนเลยวะเนี่ย
หรือมันมันจะมาแล้ววะ
นี่ไงตรงนี้มีมี gravel อยู่ตรงนี้ก็ gravel ขอให้ได้เธอขอให้โดน random ไม่มี ไม่มี ได้แล้วอันหนึ่งสวย
น่ะ นายไม่เอาพั่วไปขุดอ่ะ
อ๋อฉันลืมอ่ะใช้มือก็ได้อยู่ โอเคชึบชึบยังไม่มีว่ะโอเคขุดต่อ ชึบชึบวาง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  ไม่มี
มันดูมัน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 หายากเนอะไอสิ่งที่ เขาเรียกนะ
เอ่อฟินหายากนิดนึงเพื่อนมันต้องนี่ก็ได้แล้วอันนึง ฉันว่าฉันสามารถ
โอ้
หาหาได้เยอะยิ่งหายิ่งดีเลยเพื่อนหามามา
นี่อีกอันหนึ่ง
สวยใช่ได้นึง
โอ้ยมาเต็มเลยมาเต็มเลย
สวยสวยสวยโอเคต่อไปเราก็เข้าบ้านก่อนเลยเรามีประตูเรากระโดดข้ามทำไมวะเนี่ยปิดประตูด้วยเพื่อน
เดี๋ยวละ
อ่าใช้ stick ออกมามา โอเคเราเอา stick มาตรงนี้เป็นลูกธนูอ่าใส่ตรงนี้เอ้ยไม่ใช่นี่เดี๋ยวเป็นตะบามันต้องใช้อะไรบ้างนะขนไก่ธนู stick แล้วก็ขบวนอ่าอย่างนี้ใช้ได้มาสามสิบหกดอกนะคิดว่าพอปะ
พอเลยมั้ง
แล้วก็ต่อไป ที เอ็น ที ก็เป็น gunpowder ไหน gunpowder มาอย่างนี้ gunpowder วางอย่างนี้ชึบชึบชึบอย่างนี้แล้วก็เอา
Gunpowder gunpowder
ที เอ็น ที วางเอาทรายวางไว้ตรงนี้ชึบอ่าโอเคได้แล้ว สวยแล้วก็ทำให้หมด ชึบชึบ ชึบ โอเคหมดแล้วได้แค่นี้ฉันได้ ที เอ็น ที มาสองลูกเองเพื่อน โอเคจะลุยเลยปะหรือว่ายังไม่พร้อมให้เลือก
ถ้าเรามัวแต่ลีลาอย่างนี้มันต้องนานมากแน่ๆมันต้องใช้เวลาหาด้วยเพื่อนไม่รู้ว่าจะนานเท่าไหร่แต่เราต้องหาให้เจอ
โอเคงั้นเอางี้เราจะหาแต่ละวันแต่ละวันก็คือเราหาตอนเช้าตอนคืนหาไม่เจอกลับมานอนหาตอนเช้าหาไม่คืนกลับมานอนหาตอนเช้าหาไม่เจอกลับมานอนโอเคปะ
โอเคโอเคโอเค
ไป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 เรามีเวลาประมาณสองชั่วโมงมั้งกว่าจะกว่าจะทุ่มหนึ่งโอเคงั้นเราไปรีบหาดีกว่าไป
ไปไป โอเคไปไป
โอเคอะวันนี้เราหามายี่สิบกว่าวันแล้ววันนี้เก้าสิบแล้วเพื่อนเรายังหาไม่เจอเลยอะเราจะกลับอยู่แล้วอะหรือว่าเราไม่ต้องฆ่ามันก็ได้ว่าแค่เราเอาชีวิตรอดจนกลับบ้าน
เอ้ยเป็นเอาเงินก็ได้แต่ว่ามันมันจะง่ายขนาดนั้นเลยเหรอวะ
เออไม่รู้อะเราหามันไม่เจอเลยงั้นเราเข้านอนดีกว่าเพื่อนไปโอ้ยจะได้แบบว่าโอเคเรารออีกสิบวันเพื่อนมันมาแล้วเราไม่ต้องหาแล้วเพื่อนมันมามา
เฮ้ยมันมาแล้วสามีสามีเอามาดิเอามาดิ
มันมามา ฆ่าเพื่อนฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามัน
ถอยมาก่อนถอยมาก่อนเพื่อนถอยมาก่อน
โอเคโอ้ยอุ้ยมาตีมาตีมาตีฮึบ
อ๋อมันมันมันแต่แต่บอลมันเข้ามาไม่ได้ไงเอ้ย
ไม่รู้เหมือนกันมันเข้ามาได้ไงวะเนี่ย เราต้องฆ่ามันนะเพื่อนโอเคป่ะต้องตีมันต้องตีมัน
โอโอเคโอเค
มาดิ มาดิมาดิ
ใช้มีดอะมันมันมีจุดอ่อนไหมวะ
ยิง โอ้ยแค่ยิงมันไม่เข้าเลยเราต้องใช้ดาบตีมาเพื่อนฉันไม่รู้อ่ะโอ๊ยมาดิตีมาดิตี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 จะตีไปอยู่จะตีไปอยู่ตีตี
เอ้ย นี่เอ้ยฉันโดนมันกินฉันโดนมันกินเมื่อกี้ เอ้ย
มาดิมาดิหรือว่าเราต้อง
มาดิมาดิ
ต้องใช้เอาใช้ระเบิดช่วยวะโอ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ย ไม่ไม่ได้นายเป็นนายลองลองหาจุดอ่อนมาดิสมุดอะมีไหม
อ๋อจุดอนโอเคเออว่ะอาจจะมีหน้าหนึ่งก็ได้
เราขึ้นไปข้างบนเราเราเราขึ้นไปข้างบนเดี๋ยวฉันยืนให้เอ้ย
ได้ โอเคนะรอไปหนึ่งนะ อ่านก่อนเลยกฎข้อที่ห้าเขียนว่าการตรวจหาคนของมันนั้นจะใช้การฟังเป็นหลักการเผลอทำเสียงหลุดออกไปแม้แต่เสียงลมหายใจมันได้ยินมันจะรู้ตำแหน่งทันทีอ๋อเลี่ยงการปะทะกับมันตรงๆหากจำเป็นต้องเผชิญหน้ากับมันให้เล็งไปที่เท้าเพื่อหยุดมันแล้วหนีไปเฮียเราต้องเล็งเท้ากับมันเพื่อนเราเราจะฆ่ามันเราจะไม่เราเราจะไม่หยุดโอเคปะ
มาดิมาดิ โอเคโอเคแปลว่าเราสู้มันไปก็เสือป่าเราต้องให้มันให้มันหยุดชะงักไหม
ใช่โอเคฉันมีวิธีอยู่ฉันจะทำกับดักระเบิดเพราะฉะนั้นตายรอบมาที
ไป มาดิมาดิ อืม
กับดักระเบิดกับดักระเบิดเราต้องใช้เป็นอ่าแท่นแท่นแท่นนั้นอยู่มั้งเป็นนึงนะ
ชุบ
แท่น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 อันนี้มันอ๋อเป็นหนึ่งเพื่อนกำลังโอเคเป็นแท่นเหยียบอย่างนี้แล้วกันแล้วก็
เดี๋ยวไม่เราเข้า
เราต้องเอากรรไกรกรรไกรกรรไกรไม่มีกรรไกรไม่มีกรรไกรไม่มีเฮ้ยไม่ต้องใช้กรรไกรก็ได้เออในกล่องมีใยมุมพอดีเลยนี่หว่าโอเคสวยโอเคจะจะจะไปทำกับดักระเบิดเพื่อฆ่ามันโอเคป่ะเพื่อน
ชุบ โอเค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 
โอเคเดี๋ยวนายรอไปนึงนะวีเราเราต้องเราต้องเสียสละแคมป์เราว่ะโอเคงั้น
ชุบ
เอาเอาก็ได้วะโอเควางระเบิดตรงนี้วางระเบิดตรงนี้อุ้ยหินมันแข็งนี่หว่าแล้วมันเป็นทรายแข็งนี่ตรงเนี้ยโอเควางระเบิดตรงนี้งั้นชึบวางแป้นเหยียบ
ชุบ
โอเค
ชุบ
แล้วก็
ชุบ
ตรงนี้อันนึงเร็วเร็วเร็วกว่านี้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 
ชุบชุบ ชุบชุบ
วางเลยทีชึบโอเคแล้วก็อย่างนี้เรียบร้อยแล้วก็ เพื่อนเราไปก็เพื่อนอย่างเงี้ยล่อมาเลยเพื่อนล่อมาเลยล่อมาเลยล่อมาเลย
แล้วมีแล้วก็ เฮ้ย
ล่ออย่าอย่าเหยียบนะ
ชุบมาแล้ว
ทางนี้เว้ยทางนี้เว้ย
ทางนี้เว้ยทางนี้เว้ย
ชุบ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  โอเคเพื่อน
เรียบร้อยดอกสมิกันเราอยู่หลังโลชันหลังโลชัน
ฉันก็มีโล่ฉันก็มีโล่สวย
อ่ะ
อุ้ยฉันว่ามันเจ็บนะฉันว่ามันเจ็บนะ
มันเจ็บมันเจ็บเอาเราต้องซ้ำมันซ้ำมันซ้ำมัน
เฮ้ยมันมันจะไปไหนอะ
มันหนีไปไหน หนีไปไหนหนีไปไหน
โอเคปล่อยปล่อยปล่อยไปก็ได้เพื่อนปล่อยไปได้
เอาไปไปไป
ไม่ลืมตามที่บีบที่ในกฎมันเขียนดีบีบไว้อะมันบอกว่าให้เราตามหาหัวใจของมันเพื่อฆ่ามัน โอเคงั้นเดี๋ยว
เออว่ะ
เราซ่อมตรงนี้สักพักก่อนแล้วก็เตรียมของให้เรียบร้อยแล้วเราก็จะไปจัดการมันโอเคปะเราต้องเตรียมเสื้อกงเสื้อเกราะให้เรียบร้อยก่อนโอเคปะ
โอเค ก่อนก่อนก่อนมันพักฟื้นเร็วเร็วเข้า
ใช่โอเคงั้นเดี๋ยวซ่อมก่อนเพื่อนๆซ่อมก่อนซ่อมก่อน เอออันนี้มันคืออะไรวะเนี่ย เอ้าปลาแล้วมันได้อะไรกันมาไม่รู้เพื่อนเห็นปะโอเคเงี้ยนายคิดว่านายกับฉันเราพร้อมหรือยังที่จะไปนัวกับพวกเออไอตัวนั้นอะฉันอะไปสำรวจมาแล้วนิดนึงมันฉันเห็นว่า
อ่ะ
ไอทางที่มันหนีไปอะเหมือนมันจะมีรอยเลือดของอสูรอยู่เว้ยไอตัวเมื่อกี้ฉันเรียกว่าอสูรแล้วกันนะ
อืม
เออรอยเลือดมันอยู่ไหนวะ
ฝั่ง ฝั่งนั้นหรือเปล่า
ฝั่งไหนเออฝั่งนั้นแหละ
ฉันเห็นมันวิ่งมาฝั่งนั้น
เออฝั่งนู้นอะมันไม่มันก็ตอนแรกมันฝั่งนู้นอ๋ออ๋อเออมันอ้อมไปนี่ว่ะโอเคไหนไหนลองเดินตามไปดิ มันมีเลือดใช่ปะ
นี่ไง นี่นี่นี่
ไหนไหนตรงไหนตรงไหน
มันคือเลือดเปล่าวะ
ไม่ใช่เรือปลาปลาปลาไม่ขนาดนั้นหรอกนะ โอเคเราก็แค่เดินตามไปปะ
นี่นี่นี่ ใช่ทำไปทำไม
เนี่ย ชวาเลือดนี่แหละ โอเค
จะนำไปสู่อะไร
อ่าหายนะ
โอเค นายมีระเบิดไหม
ก็ถ้าสมมติถ้าเราฆ่ามันวันนี้ได้แล้วพรุ่งนี้เรากลับบ้านเลยเพื่อนแค่นั้นแหละ
โอเค
นี่คือภารกิจเราไก่อะไรวะเนี่ย
โอ้ยเดี๋ยว
ไก่อะไรอะ
เดี๋ยวนะ
อะไร
เรามาที่นี่ทำไมกันนะ
เออเรามาช่วยรอด อ๋อฉันลืมถ่ายคลิปเลยเพื่อน
แล้ว อืมใช่
มันเป็นไรไม่เป็นไรแค่มันก่อนเอาเอาแบบว่าตอนนี้เราเอาตัวมันให้รอดเอาตัวเราให้รอดก่อนดีกว่า
ใช่ ใช่เอาเอาให้รอดดีกว่าแสนหนึ่งช่างมัน
เออช่างมันก่อน
ช่างเออช่างไม่ได้เออเยอะ
เออเออเลือดมันหายไปจากตรงนี้มั้งเลือดมันหายไปแถวนี้หรอแปลว่าขึ้นบนเหรอเนี่ย ใช่ปะ
ไหน ชิบ
มันหายไปตรงเนี้ย
มัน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 ไม่มันไม่มีหรือเปล่า
เฮ้ยเดี๋ยวนะ แค่นี้ อันนี้ปะวะเพื่อนอันนี้ปะ
โอ้ย
เชื่อคุณแล้วเชื่อคุณแล้ว คุณจะไปทางเดินหน่อย
โห
อ่าสภาพนี้หัวใจมันแน่เลยฉันได้เสียงแล้วอ่า
อ่าไม่รอดแล้ว
หัวใจเต้นตึกตักแบบนี้ โอเคเพื่อนเราเจอแล้วว่ะโอเคงั้นเดี๋ยวฉันว่าฉันเตรียมระเบิดก่อนดีกว่าว่ะ
เฮ้ย
เรียบร้อยเตรียมระเบิดเดี๋ยวเสียงอะไรอะ
เสียงอะไรวะเฮ้ย
เฮ้ยมันมามันมาเฮ้ย
เราเข้าจะไม่เราไงดี
โอเคฉันจะระเบิดเลยเพื่อนฉันจะระเบิดเลยแต่
เอาเลยเลย
นายนายต้องล่อมันให้ก่อนอะ
มาดิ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 มาทางนี้ทางนี้
พอนะเพื่อน
มันมันมันโอเคชุบ
เออ
ชุบ
ยังไม่ได้ว่ะไปนึงนาย
นายต้องหานายต้องนายนายเอานายกองกองกองไว้
นาย เออกองไว้เหรอโอเคแต่ว่าระเบิดมันจะหล่นไหมอะ
มันมันมันไม่รู้เหมือนกันเพื่อนเอาไงดีเดี๋ยวฉันเดี๋ยวฉันเอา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 นี่ไหมบอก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 ไหม
เอาเอาเอามาก็ได้เอามามาเอาที่ขุดมาก็ได้หรืออะไรก็ได้เลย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 มันตามอยู่ข้างหลังนายอ่ะ
เอาไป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 
อุ้ยโอเคสวยชึบชึบชึบโอเค
ชุบ
แล้วเราก็ทำการเรียงแบบนี้ชึบปีศาจร้ายแกต้องตายไปในวันนี้ชึบ
ชุบมาดิมาดิ
มาหนึ่งชึบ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 
สามีจะโดนกินแล้วเพื่อน
อย่าพึ่งนะฉันกำลังระเบิดเพื่อนสามสองหนึ่งเรียบร้อยโอ้ยหน้าวิ่งเลย มันตายแล้วเหรอ
เฮ้ย
ใช่ปะ
ตายปะ
โอเคหัวใจมันแตกแล้วนี่หัวใจมันหยุดเดินแล้วเพื่อนหยุดเต้นแล้วเย้เรารอดแล้วเว้ย
รอดแล้วแต่เราไม่มีหลักฐาน
เออโอเคฉันถ่ายก่อนแล้วกันโอเค คุณครับสิ่งที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนจากนี้คือผมลืมถ่ายไว้เราได้ทำการต่อสู้กับปีศาจอะไรบางอย่างที่เราอดถ่ายไว้จริงๆแต่ว่าอันนี้คือหัวใจของมันแต่เราทำการพังแล้วแต่ทุกคนอาจจะไม่เชื่อวันนี้เป็นวันที่เก้าสิบเก้าแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะกลับบ้านกันโอเคไหมครับเราจะขอเก็บภาพนี้เป็นความทรงจำแล้วกันถ่ายเลยแชะหนึ่งแชะไปเพื่อนไปกลับบ้านกันดีกว่าไปกลับกลับแคมป์ก่อนแล้วพรุ่งนี้เราจะกลับกันแล้วก็ไปไหว้ศาลคืนด้วยไปเพื่อน
เออจะกลับแล้ว ไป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 
โอ้ยเลือดเต็มเลยโอเค action อ่าทุกคนครับอันนี้คือเนื้อเอ่อเป็นเลือดของปีศาจที่เราเพิ่งเจอมานะครับทุกคนแล้วก็นี่เป็นถ้ำของมันที่มีหัวใจมันซ่อนอยู่ข้างในนี่แหละโอเคเราทำการกลับบ้านกัน โอเคเดี๋ยวฉันขออนุญาตถ่ายบรรยากาศเก่าๆไว้ก่อนแล้วกันนะเพื่อนนะเราสาวเอาชีวิตรอดมาถึงหนึ่งร้อยวันพอดีเลยโอเครูปนี้ถ่ายแล้วรูปนี้ถ่ายแล้ว
ในสุดเราจะได้กลับบ้านแล้ว
ใช่แล้วเพื่อนขออนุญาตถ่ายบรรยากาศเก่าๆก่อนชึบเรียบร้อยแล้วก็ถ่ายโต๊ะที่มันคิดว่ามันมีไก่เราหายไปด้วยตรงเนี้ยถ่ายให้หมดเลยแล้วก็ตรงนี้อ้าวกระดาษหมดอ๋อมันคูดาวอยู่ไปถึงชึบเรียบร้อยแล้วเพื่อนไปแค่นี้ก็เสร็จแล้วร้อยวันไปเพื่อนกลับบ้าน
นี่เรา นี่เสร็จแล้วใช่ไหมกลับบ้านกัน
ใช่แล้วกลับบ้านเลยเว้ย โอ้ยลาก่อนนะแคมป์ร้อยวันของฉันขอให้มีคนมามาใช้ต่อด้วยแล้วกันนะแคมป์เนี้ยอุตส่าห์ทำตั้งนาน
รัก มันว่าแต่ลุงนั่นคือใครวะ
ชื่อไม่รู้ว่าเพื่อนอาจจะเป็นหรือว่าลุงมันคือผีทีนึงวะ
นั่นดิคำช่วยเราหน่อย
เออฉันก็ไม่รู้เหมือนกันเอาไปว่ากลับบ้านเถอะเพื่อน
ไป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 
เสร็จแล้วเว้ยครบแล้วหนึ่งร้อยวันกลับบ้านเว
ครบแล้วเว้ยรับเงินแสนเลย
้ย วู้ฮู้